พิพิธภัณฑ์ท่ากระดาน
ก็เรามาถึงท่ากระดานทั้งที
ใช่ครับ
นะครับ จุดที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับ และถือว่าเป็นเหมือนแบบเป็นคลังความรู้ทางด้านธรรมชาติวิทยาของบ้านท่ากระดานนะครับ ก็คือที่นี่นะครับ
อืม ใช่
ก็คือที่ พิพิธภัณฑ์นอติลอยแอทท่ากระดาน
ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหนึ่งในความภูมิใจของผมเองจากการศึกษาอยู่ที่นี่มาตลอดหลายปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าการที่เรานำความรู้ด้านธรณีวิทยามาให้แก่กับชุมชน ได้เห็นผลร่วมกันระหว่างของกรมทรัพยากรธรณี มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
แล้วก็ชุมชนท่ากระดานนะครับก่อเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติวิทยาที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุด ในบริเวณพื้นที่นี้นะครับแล้วก็ข้อมูลมากมายกับข้อมูลในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์แล้วก็ความรู้ด้านธรณีวิทยาของท่ากระดานนะครับสมบูรณ์อยู่ด้านในนะครับเชิญท่านชมเลย
ตื่นเต้นแล้วต้องเข้าไปดูละ
ด้านในเลย น่าสนใจครับ
ครับงั้นตามเข้าไปกันเลยนะ มาถึงจุดนี้ครับหลายคนก็จะมีคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะหาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยได้ในบริเวณตรงไหนบ้างนะครับก่อนอื่นเราต้องมีหลักข้อนึงก่อนนะครับว่าซากดึกดำบรรพ์นะครับเราจะพบในหินตะกอนนะครับ ทีนี้แล้วเราจะพอทราบขอบเขตหินตะกอนได้อย่างไรนะครับ จากการศึกษานะครับการสำรวจทางธรณีวิทยาประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานนะครับทำให้เราพอที่จะทราบถึงขอบเขตของหินตะกอนนะครับรวมถึงหินชนิดอื่นๆในประเทศไทยนะครับและสร้างออกมาเป็นแผนที่ธรณีวิทยานะครับโดยตัวแผนที่ธรณีวิทยานะครับจะแสดงนะครับถึงตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสีซึ่งจะแทนชนิดของหินต่างๆนะครับ โดยทีนี้ถ้าเราจะหาซากดึกดำบรรพ์นะครับเราก็จะสนใจที่เฉพาะของหินตะกอนโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านะครับในประเทศไทยนะครับหลักๆเลยเราจะพบทั้งหินตะกอนที่สะสมตัวในน้ำทะเล และบางส่วนนะครับหินตะกอนที่สะสมตัวภาคพื้นทวีปนะครับซึ่ง สำหรับพื้นตะกอนภาคพื้นทวีปเรามักจะพบในภาคอีสานภาค บริเวณทางนี้นะครับ แต่สำหรับตัวหินตะกอนที่เป็นหินตะกอนที่มีการสะสมตัวในน้ำทะเลนะครับจะมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตื้นทะเลน้ำลึกนะครับก็จะมีการกระจายตัวนะครับออกไปในแต่ละภูมิภาคนะครับซึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีของเรานี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับหินตะกอนที่เป็นหินตะกอนทะเลนะครับที่เราจะพบหินจากกาญจนบุรีนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นหินปูนนะครับ และหลักๆเนี่ยหินปูนชุดหินปูนที่ปรากฏเป็นตัวโดดเด่นของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจะมีทั้งหินปูนนะครับในช่วงของยุคมหายุคพาลีโอโซอิกตอนล่างในช่วงของยุคออโดวิเชียนซึ่งในสัญลักษณ์ที่จัดทำโดยกรมทรัพยากรธรณีจะ แทนออกเป็นสีเขียวนะครับ และถัดขึ้นมานะครับปูนอีกชุดหนึ่งที่เป็นตัวโดดเด่นนะครับคือหินปูนยุคเพอร์เมียนนะครับจะใช้สัญลักษณ์นี้เป็นสีส้มนะครับ รวมถึงปูนในกลุ่มในช่วงของมหายุคมีโซโซอิกเองนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีก็มีการกระจายตัวอยู่ทางแถบตะวันตกของภูมิภาคนี้นะครับซึ่งก็มักจะพบซากดึกดำบรรพ์ ของพวกกลุ่มของฟอรามินิเฟอราขนาดเล็ก การที่เราจะศึกษาตัวซากดึกดำบรรพ์ครับเราก่อนอื่นเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดซากดึกดำบรรพ์ก่อนนะครับ ซากดึกดำบรรพ์นะครับโดยจริงๆแล้วนะครับโดยเริ่มต้นเลยจะเริ่มมาจาก สิ่งมีชีวิตนะครับตายในบริเวณที่มีการพัดพาหรือมีการสะสมตัวของตะกอนอย่างต่อเนื่องนะครับการที่มีตะกอนนะครับมาปิดทับตัวโครงร่างของสิ่งมีชีวิตนะครับจะทำให้สิ่งมีชีวิตนะครับ จะลดอัตราการถูกย่อยสลายนะครับจากไม่ว่าจะเป็นจากผู้กินซากในธรรมชาติหรือการย่อยสลายโดยทางธรรมชาตินะครับ แล้วเมื่อตะกอนนะครับได้ทำการปิดทับตัวร่างกายสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับโดยนะครับทั่วไปเลยคือแร่ธาตุที่อยู่ในตะกอนนะครับก็จะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปนะครับตามส่วนต่างๆตามรูพรุนที่อยู่ในโครงร่างของสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วเมื่อเวลาต่อมาครับตัวตะกอนแข็งกลายเป็นหินฟอสซิลก็แปรสภาพและกลายทำให้แร่ตัวเดิมนะครับมีการแทนที่ใหม่เกิดขึ้นนะครับจนกลายเป็นตัวเนื้อของตัวแร่ที่เป็นไปตามตะกอนรอบข้าง แล้วท้ายที่สุดแล้วครับโลกเราครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับการยกตัวการเทเอียงของชั้นหินนะครับ ก็จะทำให้ตัว ถ้าโชคดีนะครับตัวหน้าของชั้นฟอสซิลเนี่ยจะถูกกร่อนแล้วก็จะมีฟอสซิลโผล่มา ให้ นักสำรวจนะครับได้ค้นพบและนำไปศึกษาเป็นลำดับต่อไป ในประเทศไทยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ครับซากดึกดำบรรพ์ที่เราจะรู้จักกันดีมักจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ในประเภทซากดึกดำบรรพ์โครงร่างแข็งโดยเฉพาะโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เป็น ที่ยอดนิยมและเป็นที่รู้จักกันดีมากเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง แต่ถึงนั้นครับในประเทศไทยเราไม่ได้มีแต่ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ครับเรามีซากดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นๆมากมายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับมันจะเป็นตัวนี้ Brachiopods หรือเป็นตัว เป็นฟอรามินิเฟอราขนาดใหญ่พวกฟิซิลินิดนะครับ และสิ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งของซากดึกดำบรรพ์ที่เราจะพบนะครับนั่นคือซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยหรือ trace fossil นะครับอย่างชิ้นนี้นะครับนี่คือภาพของตัว รอยชอนไชนะครับของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่บริเวณก้นทะเลนะครับโดยกิจกรรมของ ตัวสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับจะทำให้เกิดการชอนไชของรูเหล่านี้ครับซึ่ง จะนักธรณีวิทยาเราก็สามารถนำตัวโครงสร้างของรูชอนไชเหล่านี้ครับมาตีความถึงสภาพแวดล้อมโบราณได้นะครับและนอกจากนี้ครับเรายังประเทศไทยเราครับเราเจอ ร่องซากของร่องรอยนะครับประเภทของรอยตีนนะครับอย่างที่เป็นที่รู้จักกันคือรอยตีนไดโนเสาร์นะครับซึ่งในประเทศไทยก็มีการค้นพบในหลายแห่งนะครับ รอยตีนไดโนเสาร์1รอยเนี่ยสามารถบอกได้แม้กระทั่งขนาด ความสูงนะครับของไดโนเสาร์และรวมถึงการพบรอยเนี่ยครับเป็นแนวรอยเนี่ยมันบ่งบอกถึงพฤติกรรมของไดโนเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โลกของเรามีอายุกว่า 4,600 ล้านปีนะครับนับตั้งแต่ที่โลกเราถือกำเนิดขึ้นนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับ สิ่งมีชีวิตก็ครับต่างมีวิวัฒนาการนะครับมีวิวัฒนาการที่อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่บางครั้งก็มีการวิวัฒนาการอย่างก้าวกระโดดแล้วแต่สภาพแวดล้อมหรือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกเรานะครับ จริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยครับด้วยความที่โลกเรามีอายุอย่าง ยาวนานมากเนี่ยครับนักธรณีวิทยาได้มีการศึกษาลำดับชั้นหินและจะมีการแบ่งช่วงเวลาของโลกเราครับจริงๆแบ่งออกเป็น4ช่วงใหญ่ๆเลยล่างสุดออกไปทางนี้นะครับลงไปข้างล่างเลยเนี่ยเป็นช่วง เขาเรียกว่าช่วงของอภิบรมยุคพรีแคมเบรียน นะครับแล้วถัดขึ้นมาเป็นช่วงของมหายุคพาลีโอโซอิกถัดขึ้นมาอีกเป็นมหายุคมีโซโซอิกและถัดขึ้นมาปัจจุบันนี้เราอยู่ในช่วงของมหายุคซีโอโซอิกนะครับย้อนกลับไปนะครับเราจะเข้าไปดูนะครับช่วงของมหายุคที่เก่าแก่นะครับที่เริ่มมีการค้นพบสิ่งมีชีวิตอย่างแพร่หลายนะครับนั่นคือช่วงของมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับซึ่งในประเทศไทยเราครับเรามักส่วนใหญ่ครับเราพบสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ที่เราจะเห็นในนี้ครับมีเยอะอย่างมากเลยซึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็อย่างที่เราทราบคือที่นี่ที่ท่ากระดานนะครับก็พบพวกนอติลอยด์นี่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ มาถึงช่วงมหายุคมีโซโซอิกครับมหายุคมีโซโซอิกนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่บ้านเราเนี่ยครับพบสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยเฉพาะสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่บนบกเป็นจำนวนมากนะครับและอย่างที่เราทราบครับนั่นคือไดโนเสาร์ที่มีการค้นพบอย่างมากเลยในภาคอีสานนะครับแต่ถึงนั้นนะครับนอกจากภาคอีสานแล้วครับในประเทศไทยเรายังพบไดโนเสาร์นะครับในบริเวณ จังหวัดพะเยาของภาคเหนือจังหวัดกระบี่ภาคใต้และในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยครับไดโนเสาร์ยังไปพบจนถึงที่รัฐปาหังประเทศมาเลเซียอีกด้วย หลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะครับสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาแทนที่ไดโนเสาร์นะครับในช่วงของ มหายุคซีโนโซอิกครับนั่นคือกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับในประเทศไทยมีการค้นพบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างมีความหลากหลายและมีความแพร่หลายเป็นอย่างมากนะครับ และยิ่งทุกวันนี้ครับการศึกษาเรื่องของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะในกลุ่มสัตว์เลี้ยงนมครับไม่ได้จบแค่ที่กระดูกครับมีการศึกษาถึงขั้นของการศึกษาไอโซโทปออกซิเจนที่อยู่ในฟันของสัตว์เลี้ยงด้วยนมเพื่อตีความสภาพแวดล้อมบรรพกาลนะครับซึ่งเรามีตัวอย่างนะครับแต่เห็นในภาพนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าครั้งหนึ่งครับประเทศไทยเราเคยมีหมีแพนด้าอยู่ด้วยนะครับโดยที่เราพบในถ้ำประกายเพชรของจังหวัดชัยภูมินะครับและพบอีกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางนี้เนื่องจากเพราะว่าในช่วงเวลาที่แพนด้าอยู่ครับเป็นช่วงนะครับประมาณช่วงสมัยไพลสโตซีน เป็นช่วงเวลาที่โลกเราเป็นอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งนะครับในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะอบอุ่นมากนะครับจึงน่าจะมีป่าไผ่เข้ามานะครับทำให้แพนด้าเนี่ยหนีจากจีนมาอยู่ในไทยนะครับแต่เมื่อหมดยุคน้ำแข็งแล้วนะครับพอป่าไผ่เนี่ยเถิบขึ้นไปอยู่ทางจีนนะครับแพนด้าก็เลยหายไปจากประเทศไทยนะครับ และนี่ครับคือภาพรวมทั้งหมดนะครับของ ธรรมชาติวิทยานะครับที่เดินทางมาตั้งแต่ในช่วงของยุคเก่าจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ครับใน บอร์ดนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องถึงทะเลไทยนะครับในช่วงของมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับ จากการศึกษานะครับทางธรณีวิทยานะครับทำให้เราทราบว่าเมื่อก่อนนะครับจริงๆประเทศไทยเราที่เห็นทุกวันนี้ครับแท้จริงแล้วเนี่ยครับมันเคยแยกออกเป็น2แผ่นใหญ่ๆนะครับซึ่งจะมีแผ่นทางซีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับคือแผ่นเมื่อก่อนใช้ชื่อฉานไทยครับแต่ปัจจุบันก็จะมีชื่อว่าไซบูมาสุนะครับซึ่งมาจากคำว่าไซโนที่แปลว่าประเทศจีน เบอร์บูมาจากเบอร์มาที่แปลว่าประเทศพม่านะครับ มานะครับมาจากคำว่ามาเลเซียนะครับก็คือประเทศมาเลเซียและสุมาจากสุมาตราก็คือประเทศสุมาตรานะครับ อีกแผ่นหนึ่งครับเป็นแผ่นทางซีกตะวันออกของไทยนะครับคือนับภาคอีสานนะครับทั้งแผงเนี่ยก็คือแผ่นอินโดไชน่านะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้จากการศึกษาทางธรณีวิทยาเราบ่งชี้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปใหญ่ทางซีกโลกใต้ที่เรียกว่ามหาทวีปกอนวานานะครับทีนี้ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงยุคของแคมเบรียนนะครับซึ่งเป็นยุคที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีหลักฐานการพบฟอสซิลนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยครับเรามีชั้นหินที่ พบฟอสซิลเก่าแก่ที่สุดนะครับอยู่ที่จังหวัดสตูลในเกาะตาลูเตานะครับเราจึงตั้งชื่อหมวดหินนี้นะครับว่า กลุ่มหินตาลูเต่านะครับฟอสซิลที่พบนะครับจะเป็นพวกของไทโรไบต์นะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในไฟลัมอาร์โทรพอดนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาด้วยนะครับนี่คือสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายหอยนะครับแต่เขาไม่ใช่หอยนะฮะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนหอยซึ่งคือแบรคิโอพอดนะครับอันนี้ ถัดขึ้นมาครับถัดเข้ามาเป็นยุคออโดวิเชียนนะครับซึ่งที่บ้านท่ากระดานนี้ครับนี่คือภาพของบ้านท่ากระดานเลยเมื่อสมัยยุคออโดวิเชียนหรือประมาณสัก470ถึง450 ล้านปีที่แล้วนะครับโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่เราพบเลยนะครับนี่คือนอติลอยพระเอกของบ้านท่ากระดานนะครับ แต่ความพิเศษบ้านท่ากระดานอีกอย่างหนึ่งที่เราพบไม่ได้นะครับนั่นคือนี่คือตัวไครนอยด์นะครับที่มีโครงสร้างที่เรียกว่าล็อบโบริตหรือเป็นเหมือนเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับทำให้ไครนอยด์นะครับสามารถที่จะกระจายพันธุ์ได้อย่างกว้างขวางมากเลยนะครับ ถัดเข้ามาครับเป็นยุคของ ยุคไซรูเรียนนะครับช่วงเวลายุคไซรูเรียนนี้นะครับสิ่งมีชีวิตตัวโดดเด่นเลยที่เห็นได้ชัดนะครับจะมีเทนตาคูไลท์นะครับซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มอง ผิวเผินเนี่ยจะเหมือนกับเข็มเหมือนเป็นด้ายเล็กๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ที่รูปร่างคล้ายๆใบเลื่อยนะครับอันนี้ที่ลอยอยู่ในน้ำนี่คือแกรปโตไลท์นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้ครับทั้งแกรปโตไลท์ทั้งเทนตาคูไลท์นะครับก็ยังคงสืบสายมาจนถึงยุคดีโวเนียนนะครับ ทีนี้ครับยุคดีโวเนียนนะครับความน่าสนใจนะครับเป็นยุคที่ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมีจำพวกปลาเนี่ยมันเริ่มมีวิวัฒนาการอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีปลากระดูกอ่อนนะครับเกิดขึ้นมาและแน่นอนครับในหลักฐานที่เราค้นพบทางด้านฟอสซิลเนี่ยครับเรามีการค้นพบฟอสซิลฟันปลาฉลามโบราณนะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับก็เป็นหลักฐานของปลากระดูกอ่อนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดตัวหนึ่งที่เจอในฝั่งของแผ่นไซบูมาสุนะครับ เรื่อยมาจนถึงยุคคาร์บอนิเฟอรัสนะครับยุคคาร์บอนิเฟอรัสเป็นช่วงเวลาที่จะเห็นไหมครับว่าในน้ำทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ตะกอนที่มีการสะสมตัวในฝั่งของบ้านเรานะครับจะเป็นตะกอนเนื้อละเอียดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงยุคคาร์บอนิเฟอรัสนะครับจะมีช่วงเวลาที่เกิดยุคน้ำแข็งย่อยๆนะครับเกิดขึ้นทำให้ ชั้นหินบางส่วนนะครับของฝั่งบ้านเราเนี่ยจะมีการสะสมตัวของกลุ่มหินที่หล่นร่วงนะครับมาจากตัวธารน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในทะเล ซึ่งเราเรียกว่า dropstone นะครับแต่ในทะเลครับก็ยังคงมีสิ่งมีชีวิตมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปะการังหรือจะเป็นไบโอซัวนะครับอันนี้เรื่อยมาจนถึงยุคเพอร์เมียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุคสุดท้ายของช่วงมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับซึ่งในทะเลนะครับหลักๆเนี่ยเราจะพบสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแบรคิโอพอดมีหอยสองฝานะครับหอยฝาเดียวก็มีการพบเหมือนกันปะการังในยุคเพอร์เมียนก็ถือว่ามีความหลากหลายมากเหมือนกันครับในประเทศไทยนะครับ ส่วนนี้ครับ เรามีการในช่วงยุคเพอร์เมียนนะครับเรามีการค้นพบฟอสซิลปลากระดูกแข็งนะครับจากที่ บ้านหนองปลาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่น่าสนใจมากนะครับของเรื่องของระบบนิเวศบรรพกาลในช่วงยุคเปอร์เมียนนะครับของประเทศไทยเรานะครับ และสุดท้ายนี่ครับในช่วง รอยต่อระหว่างมหายุคพาลีโอโซอิกเข้าสู่มหายุคมีโซโซอิกนะครับโลกเรานี่ครับเกิดภัยพิบัติล้างโลกครั้งใหญ่นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟในประเทศไซบีเรียนะครับการระเบิดของไฟครั้งนี้นะครับทำให้โลกเราเกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นกรดอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เห็นเป็นประจักษ์ชัดเจนคือการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปมากกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือรอดมาได้เพียงแค่นิดเดียวเองและไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะเป็นส่วนที่รอดมาได้จากการสูญพันธุ์ในครั้งนี้ด้วย ในโซนต่อไปนี้นะครับที่เราจะมาดูนะครับนี่คือโซนของฟอสซิลที่พบในแหล่งของบ้านท่ากระดานนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งที่เราเจอฟอสซิลนะครับหลากหลายชนิดมากเลยนะครับผมก็จะไม่ต้องบอกกันเลยว่าไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดนะครับแต่ก็จะพูดถึงฟอสซิลที่มีความน่าสนใจนะครับ แท่งที่เห็นตรงนี้นี่คือแท่งตัวเปลือกนี่คือโคนของตัวนอติลอยนะครับ ที่เราเห็น จากที่แหล่งขึ้นทะเบียนนะครับก็ว่าใหญ่แล้วนะครับเจอตัวอย่างนะครับที่ได้มาจากการเก็บสะสมมาของชาวบ้านนะครับในแหล่งชุมชนท่ากระดานนะครับโอ้โหมีขนาดที่ใหญ่นี่อาจจะยาวได้ถึง2เมตรเลยแล้วก็เชื่อว่าจากตรงนู้นเนี่ยครับเราเจอชิ้นที่ใหญ่กว่านี้อีกคาดว่าเราเจอตัวใหญ่กว่านี้อีกได้และในแหล่งนี้ครับดีไม่ดีครับเนี่ยจะเป็นแหล่งที่เราค้นพบนอติลอยที่ใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศไทยของเรานะครับ ฟอสซิลชิ้นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นฟอสซิลที่เป็นตัวแทนความภูมิใจของชาวชุมชนท่ากระดานนะครับมีความสำคัญไม่แพ้กับตัวฟอสซิลนอติลอย เพราะชิ้นนี้ครับนี่คือตัวกระเปาะนะครับของตัว พลับพลึงทะเลโบราณหรือตัวไครนอยด์นะครับซึ่งเราเรียกกระเปาะนี้ครับว่าลอโบลิตนะครับ จากตัวนี้ครับเราจะเห็นตัวภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าลอโบลิตเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าการมีโครงสร้างของตัวลอโบลิตในตัวไครนอยด์นะครับทำให้ไครนอยด์นะครับเป็นหนึ่งในสี่ชนิดที่มีการแพร่กระจายกันอย่างกว้างขวางมากนะครับ ชิ้นนี้นะครับเราจะเห็นตรงกลางนี่เราพบตัวของ นอติลอยด์นะครับแต่ทีนี้ครับนอกจากนอติลอยด์นะครับชิ้นนี้เราจะเห็น เป็น คล้ายๆกับเป็นเหมือน ตัว บางคนอาจจะมองเหมือนเป็นงูนะครับวนรอบนอติลอยด์นะครับแท้จริงแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่คือสาหร่ายโครงร่างแข็งนะครับที่โครงร่างของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็น แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับสาหร่ายตัวนี้นะครับเราเรียกว่า receptaculite นะครับลักษณะของ receptaculite นะครับจะคล้ายๆกับ ตัวก้อนตรงกลางนะครับของดอกทานตะวันนะครับลักษณะการไล่ของลายเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวลายบนดอกทานตะวันเลยนะครับอันนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่พบอย่างกระจายกันอย่างกว้างขวางในช่วงของยุคออโดวิเชียน ในบอร์ดนี้นะครับเราจะมาดูวิวัฒนาการครับของเซฟาโลพอดนะครับเซฟาโลพอดเป็นคลาสนะครับที่อยู่ในไฟลัมมอลลัสกานะครับกล่าวคือนะครับไฟลัมมอลลัสกาเป็นไฟลัมของสัตว์ในตระกูลหอยและหมึกนะครับและถ้าเราจะเจาะจงถึงเฉพาะหมึกนะครับเราจะเจาะจงในของคลาสเซฟาโลพอดนะครับในช่วงในวิวัฒนาการนะครับจากการพบหลักฐานของซากดึกดำบรรพ์นะครับ เซฟาโลพอดรุ่นแรกนะครับก็จะมีเปลือกที่เป็นทรงกรวยนะครับเช่นกันนะครับผม จนกระทั่งมาถึงช่วงของยุคออโดวิเชียนนะครับจะสังเกตว่าสายวิวัฒนาการนะครับจะเริ่มมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับและจะสังเกตว่าเซฟาโลพอดส่วนใหญ่ในช่วงของยุคออโดวิเชียนนะครับจะเป็นเซฟาโลพอดที่เปลือกเป็นกรวยตรงนะครับ ทีนี้ครับในช่วงของช่วงตอนปลายยุคออโดวิเชียนนะครับเซฟาโลพอดนะครับในเฉพาะกลุ่มของนอติลอยนะครับก็เริ่มมีวิวัฒนาการนะครับเปลือกให้โค้งนะครับเพื่อ รองรับกับแรงดันน้ำนะครับใน ที่ในบริเวณที่เป็นน้ำลึกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเราจะเห็นว่าในกลุ่มเซฟาโลพอดนะครับจากที่มีนอติลอยนะครับก็มีการแบ่งสายออกไปเป็นอีก2สายหลักๆนะครับก็จะมีสายของแอมโมนอยนะครับและเป็นสายของ คอริออยเดนะครับซึ่งเป็นสายของปลาหมึกนะครับที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทีนี้ครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้ครับในกลุ่มของพวกนอติลอยเนี่ยทุกวันนี้ สกุลที่ยังคงปรากฏในปัจจุบันนะครับนั่นคือสกุลของนอติลุสนะครับซึ่งคือหอยงวงช้างนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเราก็จะสังเกตว่าตัวของแอมโมนอยนั้นก็ยังมีลักษณะขดเปลือกเนี่ย เป็นคล้ายๆหอยงวงช้างเลยแล้วเราจะแยกความแตกต่างระหว่างนอติลอยกับแอมโมนอยอย่างไรนะครับ อย่างประการแรกก่อนเลยนะครับถ้าดูด้วยลักษณะภายนอกเลยนะครับทั้ง นอติลอยกับแอมโมนอยครับเปลือกของเขาเนี่ยครับจะมีรอยต่อเราเรียกว่า suture line นะครับซึ่งตัว suture line ของตัวนอติลอยนะครับจะมี suture line ที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับเรียกว่า simple suture line นะครับ ในขณะที่กลุ่มของแอมโมนอยนะครับ suture line เขาจะมีลักษณะเป็นหยักเป็นขรุขระนะครับซึ่งบ่งบอกวิวัฒนาการที่มีมากกว่านะครับทีนี้ครับนี่คือลักษณะของภายนอกทีนี้เรามาดูลักษณะภายในนะครับ ทั้งตัวของนอติลอยกับแอมโมนอยครับมีท่อไซฟังเคิลเช่นกันครับแต่สังเกตนะครับท่อไซฟังเคิลของตัวนอติลอยนะครับจะอยู่บริเวณตรงกลางเลยของเปลือกนะครับในขณะที่ท่อไซฟังเคิลของแอมโมนอยนะครับเปลือกนะครับจะอยู่บริเวณไซฟังเคิลจะอยู่บริเวณขอบของเปลือกเลยนะครับ และนอกจากนี้ครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวสังเกตได้นะครับจะสังเกตว่า ตัวผนังกั้นห้องนะครับของตัวนอติลอยนะครับผนังจะเว้าเข้าไปสู่ด้านปลายแหลมนะครับในขณะที่ตัวผนังของตัวแอมโมนอยครับจริงๆแล้วตัวผนังของแอมโมนอยเนี่ย ตัวส่วนโค้งนะครับจะโค้งเว้าออกไปจากด้านเปลือกนะครับ เพียงพัดครับเวลาที่สมมตินะครับผมไปเดินเล่นนะครับแล้วปรากฏว่าผมเจอวัตถุ
ครับ อืม อ่ะ
ที่รูปร่างมันอ่ะคือมันน่าสงสัยคือมันมีรูปร่างทรงที่มันดูไม่เหมือนหินนะครับผม
ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยผมจะทำยังไงกับมันดีครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คาดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์เราต้องพูดอย่างนี้คืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วเราสนใจเราควรต้องทำยังไงนะครับตามภายใต้พรบคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ปี
ครับ ครับ
2551 นะครับอันดับแรกเลยถ้าเจอปุ๊บแจ้งอบต.นะครับขั้นตอนก็คือง่ายๆเลยเราเจออะไรก็ไม่รู้ แจ้งอบต.ว่ามันคาดน่าจะเป็น ซากดึกดำบรรพ์แจ้งอบต.อบต.ก็จะทำเรื่อง แจ้งมาที่กรมทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรธรณีก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่ามันเป็นอะไรกันแน่ถ้ามันเป็น ซากดึกดำบรรพ์มันก็จะมีขั้นตอนต่อไปขั้นตอนก็คือเมื่อเป็นซากดึกดำบรรพ์มันมีความสำคัญไหมถ้ามีความสำคัญเราก็ต้องจัดทำเสนอต่ออธิบดีกรมทรัพยากรธรณีให้มา ศึกษาเพิ่มเติมว่ามันจะเป็น เขตสำรวจที่สำคัญประกาศเป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์เหมือนที่เราดูที่แหล่งท่ากระดานเมื่อเช้านะครับหรือประกาศเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียนแต่ถ้า ตรวจสอบกลับไปขั้นตอนเดิมเมื่อพบแล้วว่ามันไม่ใช่ซากดึกดำบรรพ์ ก็จะรายงานต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็คือรายงานกับอบต.ว่าไม่เป็นนะครับเป็นแค่หินหรือเป็นแค่วัตถุอื่นๆที่ไม่ใช่ซากดึกดำบรรพ์ เท่านั้นเองครับนี่คือขั้นตอนที่ง่ายๆมากๆอันดับแรกเลยน้องพี
ครับ
ถ้าเจอปุ๊บแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
อ๋อครับ
และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่พูดถึงนั่นคือใครเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่พูดถึงนะครับก็จะมีภายใต้ของในส่วนของพรบระบุไว้ง่ายๆเลยถ้าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคือใครเจ้าพนักงานนายกเทศมนตรีถ้าอยู่ในส่วนของเทศบาล นายกอบต.ถ้าอยู่ในส่วนของบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับนายก เมืองพัทยาเพราะว่าเป็นเขตปกครองพิเศษแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเพราะเป็นการปกครองแบบ
พิเศษ
พิเศษครับผมแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเข้าใจง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะเสริมในเรื่องของการใช้พรบ ใน คุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ปี 2551 ง่ายๆเลยเมื่อคุณเจอซากดึกดำบรรพ์มันมี โอกาสถามว่าจะกลับมาเป็นของรัฐเลยโดยปกติหรือไม่นะครับ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเป็นซากดึกดำบรรพ์13 ชนิด ที่พบนะครับ13 ชนิดคืออะไร13 ชนิดที่ขึ้นทะเบียนทันทีนั้นคือ อันนี้ครับ13 ชนิดก็จะมีเรื่องของจระเข้ไดโนเสาร์ปลา หอยแบคทีโอพอดนะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานในทะเลเต่าค้างคาว หรือพวกค่างบางนะครับมาเป็นถึงยุคของกระรอก ไพรเมต นะครับ สัตว์กินเนื้อ สัตว์กีบคู่และก็กีบขี้ อันนี้13ชนิดนี้จะต้อง แจ้ง ให้ถือว่าไม่มีการ อลุ่มอล่วยในการใช้หรือในการครอบครองโดยปกติโดยคนปกติแต่ถ้าน้องเจอหอยเจอ นอติลอยเจออะไรที่เขาเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์ทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะแจ้งพบและครอบครองได้นี่คือ ส่วนของความเป็นการใช้พรบนะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่าง จะต้องตกเป็นของรัฐแต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแล้วก็การอำนาจตัดสินใจจากทางอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีครับ ครับในวันนี้ก็เราต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคมนะครับถือว่าเป็นแหล่งที่ตั้งของแล้วก็ดูแล พิพิธภัณฑ์นอติลอยแอทท่ากระดานแห่งนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทาง กองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณีนะครับได้นำความรู้แล้วก็งบประมาณมาสร้างให้กับพื้นที่ให้กับชุมชนแห่งนี้ชุมชนท่ากระดานรวมถึงคนในชุมชนของท่ากระดาน โรงเรียนแล้วก็คณะกรรมการป่าชุมชนนะครับที่ รวบรวมนะครับแหล่ง หลักฐานหรือฟอสซิลดีๆที่อยู่ในบริเวณนี้เอามาจัดแสดงในแห่งนี้ให้สำหรับผู้ที่อยากจะรับชมอยากดูอยากศึกษานะครับสามารถมาได้ครับ ผ่านเส้นทางจากจังหวัดกาญจนบุรีจนถึง บ้านท่ากระดานนะครับก็ประมาณ75กิโลเมตรบนเส้นทางหมายเลข3199นะครับ